สวนกลับมาจากเขตเขมร มันก็เข้าทางเรา เก็บหลักฐานไว้ แล้วก็ไล่ทุบในฝั่งเขมรไปเลย ไม่ผิดกฎ เขมรโจมตีเราก่อน ทุบให้ราบ แล้วไปรับทราบข้อกล่าวหาทีหลัง ไทยชนะคดีอยู่แล้ว ไทยไม่ได้ไปปล่อยอาวุธใส่เขมรโดยตรง ปล่อยใส่ดินแดนของตัวเอง แล้วเขมรตกใจฟุ้งซ่านโจมตีเราเอง เรามีสิทธิ์สวนกลับเพื่อป้องกันตัวเองตามกติกา รบมันต้องมีทรง ไปเปิดตรงๆ ไม่ได้ อย่าไปทำเหมือนกับปี 2554 มีคนเข้าไปในเขตของเขมรเป็นการบุกรุก เขมรก็จับตัวไป ต่อมามีการปะทะกัน เขมรก็อ้างได้ว่าไทยไปบุกรุกก่อน บุ่มบ่ามก็เสียเปรียบ และก็ไม่รับผิดชอบอะไรด้วย นี่คืออีกหนึ่งรูปแบบที่เราจะไล่เขมรออกไปได้ตามกติกา ขึ้นศาลแล้วไม่แพ้ไม่เสียเปรียบ ส่วนถ้าใช้แต่อารมณ์ไปใส่เขมรก่อน มันก็ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ ใช้กำลังอย่างเดียวไม่ได้ เสียพื้นที่ว่าเจ็บแล้ว เสียรู้เขมรมันเจ็บกว่านะครับ